สวัสดีครับ บ่าวทัวริ่งครับ ตอนนี้ผมก็จอดรถที่ปั๊มวัดทองเหลืองนะครับ เวลาแปด แปดโมงนะครับ นี่ผมก็จะไปกับเจ้า Suzuki จี ดี สีขาวนี่แหละครับ จะพาท่านผู้ชมไปกินลมชมวิวกันที่จังหวัดแพร่นะครับ ก่อนอื่นผมก็ต้องขอเติมยางรถก่อนนะครับ ยางหน้าผมจะเติมไปที่ ยี่สิบห้า ปอนด์ ยางหลัง ยี่สิบเก้า ปอนด์นะครับ เพื่อความปลอดภัยในการเดินทางนะครับ นี่ครับจุดที่เราจะไปก็คือพระธาตุช่อแฮกับพระธาตุดอยเล็งนะครับ ก่อนอื่นผมก็จะแวะกราบขอพรท่านพ่อพญาพิชัยดาบหัก สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดอุตรดิตถ์ อ่า นี่นะครับ ผมก็จะถ่ายบรรยากาศรอบๆนะครับ แถวๆหน้าศาลากลางจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ วันนี้ก็ดูเงียบๆหน่อยนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงเช้าอยู่ ตอนนี้ผมก็อยู่บนถนนหมายเลข สิบเอ็ด นะครับ ก็จะเข้าเด่นชัยก่อนนะฮะ ส่วนข้างหน้าก็จะเป็นอุโมงค์ทางลอดวังศรีสุขนะครับ ด้านในจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมถ่ายดูนะครับ อ่า นี่ครับ นี่ครับ เป็นภาพนูนต่ำของดีของจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ก็มีทุเรียนนะครับ ลางสาดลองกองรวมไปถึงสับปะรดนะครับ นี่ครับ ผมก็ออกจากอุโมงค์แล้วนะครับแวะปั๊มหน่อยนะครับ แวะจอดซื้อเครื่องดื่มชูกำลังสักขวดนึงครับ ก่อนที่จะออกเดินทางต่อนะครับผมตอนนี้ผมก็อยู่บนถนนหมายเลข สิบเอ็ด นะครับ แถวบ้านแม่เฉยครับ บรรยากาศข้างหน้าก็ดีมากเลยครับ ดูครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ไม่รู้ว่าผมจะเปียกตอนไหนเหมือนกันครับเนี่ย นี่ครับผ่านร้านเฮมมอนแล้วครับ แวะได้นะครับ ไม่ได้สปอนเซอร์นะครับผม สภาพถนนเส้นนี้ก็ดีเลยครับ แต่ข้างหน้านะครับเป็น น่าจะเป็นภูเขาสไลด์นะครับ ทางเจ้าหน้าที่ทางหลวงก็กำลังซ่อมแซมอยู่นะครับ โอ้สไลด์เยอะมากเลยครับ ได้พักรถ ชมวิวจุดพักรถเขาพึงครับ บรรยากาศก็ไม่พลุกพล่านดีครับคนไม่ค่อยเยอะดีครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเดิน ไปดูวิวด้านข้างๆหน่อยนะครับ ข้างหน้าก็เป็นถนนที่ผมเดินทางมาจากอุตรดิตถ์นะครับ วิวสวยงามครับ เขียวขจีเลยครับก็ช่วงฤดูฝนเนาะ จะสวยสบายตาแบบนี้นะครับ ส่วนถนนก็รถก็ดูไม่ค่อยเยอะนะครับดูน้อย ไปกว่าที่เคยเห็นนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นวันอาทิตย์ หรือช่วงโควิดเนาะ ถนนก็ว่างกว่าที่เคยนะครับ นี่ครับก็ผมก็จะพักสักสิบนาทีนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกันต่อนะครับ จอดรถเก็บภาพที่ประตูเมืองแพร่นะครับข้างหน้าผมก็จะเป็นตราสัญลักษณ์ของจังหวัดแพร่นะครับเป็นรูปม้าสีขาวยืน มีพระธาตุช่อแฮอยู่บนข้างหลังนะครับซึ่งเนี่ยเป็น ตราสัญลักษณ์ของจังหวัดแพร่นะครับ ถึงซุ้มประตูทางเข้าวัดพระธาตุช่อแฮแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไป หาที่จอดรถกันก่อนนะครับ เลี้ยวเลี้ยวซ้ายนะครับเป็นที่จอดรถนะครับ นี่ครับ พระธาตุช่อแฮครับ พระธาตุช่อแฮเนี่ยเป็นพระธาตุประจำปีเกิด ปีขานนะครับ หรือปีเสือนั่นเอง เป็นพระธาตุหนึ่งในสิบสองราศีนะครับ เชื่อกันว่าหากนำผ้าแพรสามสีเนี่ย ไปถวายจะทำให้ชีวิตมีพลังคุ้มครอง ป้องกันศัตรูได้นะครับ และการสวดการไหว้เนี่ย ให้เรื่องตั้งนะโมสามจบนะครับ แล้วก็สวดตามด้วยคาถาบูชาพระธาตุ ห้าจบครับ นี่ฮะ พระธาตุช่อแฮเนี่ยหมายถึงเจดีย์บรรจุ พระบรมสารีริกธาตุสารีริกธาตุนะครับ พระศอกซ้ายนะครับ และพระเกศาธาตุของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และประดับบูชาด้วยผ้าแพรอย่างดีนะครับ
ร่วมทำบุญกระเบื้องนะคะกระเบื้องกล่องละหนึ่งร้อยห้าสิบ
ข้างหน้าของเราก็เป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อทันใจนะครับ เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิปูนปั้นลงรักปิดทอง หน้าตักกว้างประมาณ สามสิบ นิ้ว สูงประมาณ สอง ศอก เป็นพระพุทธรูปองค์ใหม่นะครับ ที่สร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ผู้สร้างคือชาวไทยใหญ่นะครับ หรือว่าชาวเงี้ยวนั่นเอง สร้างพระพุทธรูปองค์นี้แทนพระพุทธรูปองค์เดิมนะครับ ที่หล่อด้วยตะกั่วนะฮะ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ย ได้ถูกขโมยไปนะครับ ด้านนี้จะเป็น ด้านประตูทางทิศเหนือนะครับ ซึ่งเรียกว่าซุ้มสวัสดิภาพนะครับ ซุ้มนี้ก็จะอยู่บริเวณหน้า วิหารเนาะ ของพระประธาน วัดพระธาตุช่อแฮนะครับ ด้านหน้าของผมก็เป็นพระประธานนะครับ มีชื่อว่าหลวงพ่อช่อแฮนะครับ ศิลปเป็นศิลปะล้านนาเชียงแสนสุโขทัยนะครับ ก็สันนิษฐานกันว่าสร้างขึ้นหลังจากการสร้างองค์พระธาตุช่อแฮแล้วนะครับ มีอายุหลายร้อยปีนะครับ หน้าตักกว้าง สามเมตรแปดสิบ สูง สี่เมตรห้าสิบ นะครับ ก่อสร้างด้วยอิฐโบกปูนลงรักปิดทองนะครับ
ค่ะต้องขออนุโมทนาบุญคุณพี่นะคะ ที่ได้มาร่วมทำบุญ ในพระอุโบสถแห่งนี้นะคะร่วมทำบุญ
ผมได้ออกจากวัดพระธาตุช่อแฮนะครับ แล้วผมก็จะ มุ่งตรงไปที่ วัดพระธาตุดอยเล็งนะครับ โดยใช้เส้นทางด้านหลังของวัดพระธาตุช่อแฮนะครับ แล้วก็จะเข้าไปในหมู่บ้าน บ้านในนะครับหมู่ที่ สิบสอง นะครับ นี่ก็คือบริเวณทางเข้าหมู่บ้านนะครับ บ้านในหมู่ที่ สิบสอง นะครับ
นะครับท่านผู้ชมครับ ถึงแล้วครับทางเข้าพระธาตุดอยเล็งนะครับ ครับ มีสวนอาหารม่อนนกยูงด้วยข้างหน้านะครับ ทางเข้าประธานเอ่อ พระธาตุดอยเล็งก็ประมาณสองกิโลสี่ร้อย ยี่สิบห้าเมตรนะครับ ซึ่งป้ายของเอ่อ กระทรวงมหาดไทยก็ติดอยู่นะครับเนี่ยครับ บ้านไหนถึงพระธาตุดอยเล็งระยะทาง สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ยี่สิบห้า เมตรนะครับ
ถึงแล้วครับหน้าวัดพระธาตุดอยเล็งนะครับ จะมีบันได อยู่ข้างหน้าวัดนะครับ แต่ผมจะไม่เลือกขึ้นทางบันไดหน้าวัดนะครับ ก็แนะนำว่าให้ขับรถไปตามถนนนะครับ แล้วก็ขึ้นทางด้านหลังวัดแทนนะครับ เพราะว่าด้านหลังเนี่ยจะ มีที่จอดรถนะครับ แล้วก็ ถึง วัดเลยโดยที่ไม่ต้องขึ้นบันไดให้เหนื่อยนะครับผม พระธาตุดอยเล็งเป็นปูชนียสถานที่สำคัญของจังหวัดแพร่นะครับ ประวัติการสร้างก็ไม่แน่ชัดว่าสร้างตั้งแต่สมัยใด แต่ปรากฏว่า ได้สร้างขึ้นพร้อมๆกับวัดพระธาตุช่อแฮและวัดพระธาตุจอมแจ้งนะครับผม
ครับจะมี วิวให้เราถ่ายรูปหรือให้เราเดินชมก็มีอยู่อยู่ สองสาม จุดครับ ซึ่งก็ ถือว่าสูงเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ บนยอดดอยนะครับ นะฮะ ในข้างหน้าก็จะฝนกำลังตกเลยครับ นะครับ
ได้เวลาลงจากวัดพระธาตุดอยเล็งแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากติดตาม อี พี สี่ ด้วยนะครับ